สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์สิ้นเดือนนะคะ สามสิบ กันยายน ตลาดเมื่อวานนะคะ แม้จะปิดบวกได้แต่ก็ถือว่าเต็มไปด้วยความผันผวนระหว่างวันนะคะ ถ้าเรามองในภาพรวมตามกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นลักษณะค่อนข้างเป็น sideway นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าน่าจะลงมาหาเส้นแนวรับด้านล่างนะคะใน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 ทางลงนะคะวันนี้ คิดว่ารอซื้ออ่อนตัวน่าจะดีกว่านะคะ โดยที่แนวรับก็ยกขึ้นมาเป็น หนึ่งสี่แปดห้า ถึง หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะคะ ถ้ายืนไม่ได้ก็ถอยไปอีกจุดที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยน่าจะยังอยู่แถวแถว หนึ่งสี่เก้าห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว BEAUTY นะคะ BEAUTY ที่น่าสนใจก็เพราะว่าหลังจากที่พักตัวไปไม่กี่วันนะคะ เครื่องมือเนี่ยยังให้น้ำหนักในทางบวกนะคะ โดยเฉพาะการกลับมายืนบน Signal Line แล้วก็ Zero Line ของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยน่าจะหนุนให้ราคาเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แนวต้านแรกคือ เก้าจุดห้า ถัดไป เก้าจุดเจ็ดห้า รับ เก้าจุดสอง Cut Loss ที่ เก้า บาทค่ะ ที พี ไอ Poline ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจเพราะเมื่อวานขึ้นปิดที่ high ของวันด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างจากช่วงก่อนหน้าเนี่ยยังเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะ เครื่องมือหลักๆเนี่ยให้สัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ คาดว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างแนวต้านประมาณ สองจุดห้าสี่ ถึง สองจุดห้าแปด ได้ รับที่ สองบาทสี่สิบ cut loss ที่ สองบาทสามสิบหก นะคะ ตัวสุดท้ายวันนี้แนะนำเป็น short sell เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ที่น่า short ก็คือ BANPU นะคะ เพราะว่ามองว่าน่าจะได้เวลาปรับฐานหลังจากที่ราคาติดอยู่ตรง สิบห้าจุดเก้า สิบหก บาทเนี่ยนะคะ มา สองสาม วันแล้วตามแรงขายที่ออกมาเป็นระยะระยะตลอด สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ คิดว่าน่าจะลงมารอรับนะคะที่ สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จุด short จะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า นะคะ จุด cut loss อยู่ที่ สิบหกบาทยี่สิบ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ